มาแล้วปากทางเข้าม่อนแจ่ม แวะก่อนพักรถสวนองุ่นเห็นไหมไหมไหม ค่าเข้าชมยี่สิบบาท <laughs> ถ่ายวิดีโอไปเลยค่าเข้าชมยี่สิบบาท ก่อนจะขึ้นม่อนแจ่มพักรถถามทางด้วย พักรถถามทางไปพร้อมถามที่พักไปด้วย คนเริ่มมีม่อนแจ่มคนเยอะกว่าเยอะกว่าทางนู้นนะ
นี่นี่
ลูกกาแฟนี่ต้นต้นกาแฟ อันอันนี้คือต้นต้นกาแฟนี่แหละต้นต้นต้นกาแฟ เออแล้วเนี่ยต้นต้นกาแฟลูก เนี่ยลูก
แต่ยังไม่แก่
เนี่ยลูกลูกกาแฟยังยังไม่แก่เลยเนี่ยลูกกาแฟสดยังไม่แก่ถ้าแก่แล้วจะดำอันนี้ต้นกาแฟด้วยมีต้นกาแฟ ดีแล้วไม่ต้องจอดถ่ายรูปตรงนู้นต้นกาแฟที่นี่ก็มี ที่นี่ก็มี เห็นไหม ต้นกาแฟ ต้นกาแฟสวนองุ่น ฮะ อ้าวถ่ายแต่ก้นเลยงั้นน่ะ หันมาคุยกันหน้ากล้องที่เดี๋ยวพลาไปถึงนู่นก็ไม่รู้จะคุย มันก็แซวกันอีก
เนี่ย
ให้ดูแต่ก้นอีก เป็นไงล่ะเขาห้ามชิมนะว่า
แต่ไม่ได้ห้ามจับ
<laughs> แต่ไม่ได้ห้ามจับเห็นไหม ดีนะถ้าเกิดเราเรามาตอนนี้องุ่นกำลังออกออกผลนะเนาะ ถ้าเกิดเรามามีแต่ต้นมันก็ไม่สวยนะหนอมนะ ใช่ป่ะ เออ
นี่สีแดงเลยเนี่ย
ไหนเม็ดเมล็ดกาแฟ
นู่นต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
โอ้โหนี่แดงเถือกเลย
ว้าว
นี่แหละต้นกาแฟนี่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 คือยังก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ไหนไหนนี่นี่นี่ นี่นี่เห็นไหมต้นกาแฟต่ำติดดินมันสูงไม่มากสูงประมาณแค่อะไรเองยืนยืนเทียบที่ยืนเทียบที่ยืนเทียบเห็นไหม โอ้โห
แค่ซี่โครง
แค่ซี่โครงบอกแค่ซี่โครงเห็นไหมเนี่ยแค่แค่แค่ซี่โครงน้องน้องหนอมน้องหนอมสูงหน่อยนะแค่ซี่โครง แค่ซี่โครงน้องหนอม แค่ซี่โครงน้องหนอมไง เดี๋ยวจะออกไปทะลุตรงนู้นเดี๋ยวถ่ายดูวิวม่อนแจ่มเอ้ยมันยังไม่ถึงม่อนแจ่มนะวิวก็คือ มันได้คนบันบันบันคนละคนละบรรยากาศ เดี๋ยวออกไปทางนู้นก็มีสวนนี้สวนเดียวตรงนู้นก็ไม่ค่อยเยอะ
มันมี
อ๋ออันอันนู้นยังไม่ออกยังไม่ออกผลหนอมก็มีมั่งแต่ไม่ออกอันนี้เยอะกว่าก็ให้เข้าทางนี้ไง ใช่
มีสามซุ้ม
มีสามชุมมั้งเหรอนะ
เนี่ย
เดี๋ยวดูวิวตรงออกนี่โน่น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 คล้ายๆเขาค้อ นู่นเห็นลิบๆนู่นน่ะ เห็นลิบๆมีอะไรอีกไม่รู้จะขึ้นไปทางบนเห็นลิบๆอะไรไม่รู้อะไร แล้วไปไหนต่อน้องกลับออกไปนะ ไปต่อมันแจ่มเสียเวลา
เนี่ยเขาไม่ให้ข้ามไปไม่ข้ามไปได้
ไป
มันไม่มี
ปิดนะบ๊ายบายดิบ๊ายบายกล้องที่จะปิดแล้ว บ๊ายบายที่ยังไม่เสร็จเลยบ๊ายบายเออ